ได้เลยครับได้เลยผมไปกับพี่รอพี่รัฐ
ปอแรก
มันอยู่เกนชิน
무슨 문제라도 있으신가요?
โอ้ก็นึกว่าพี่จะมาแบกผมโอ้โห
เจ้าเด็กนี่
ก็ไม่ได้ไปที่เราก็ไป
อุ้ย หมายถึงพี่ ว้าวที่มันสวยมาก
มันน่ารักเว้ย คือถ้าเป็นคาบาร่ามันจะเล็กกว่านี้นิดนึงพี่ก็เลยรู้สึกว่าแบบเอ๊ะหรือของมันต้องมีนะ
แต่งงานเสร็จ
แล้วก็จะได้รถมา
ใช่
โอ้โห
อุ้ยแต่รถมันน่ารักมากเลย
กูว่าชาติหน้ากูจะเก็บแต้มถึง
よろしく頼む。
คือออนออมสินยังไม่
よろしく頼む。
แต่วันนี้มันหายหัวไปไหนนี่
ว่าเขาเล่น GTA ตั้งแต่เมื่อวานยันประมาณเที่ยงแล้วเขาก็ไม่นอนครับ
สมควรละ ตายไปแล้วมั้งชิบหายนอนหัวแตกไปแล้ว
เอ้ยอยู่ห่างกันแค่นิดเดียวก็คิดถึงกันแล้วเหรอถามหากันแล้วเหรอ อันนี้นี่นี่
แค่นี้หนีทีเกลียดว่ะ
やっぱ俺がいなきゃそうだろ。
หลังจากนี้เคยกินกูก็ไม่เดินธรรมดาอีกต่อไป
เดินยังไงอะ
เธอบิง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 ไป
風の精霊よ。
どこだ。もう手加減しねえぜ。
純白の刃よ。
目を覚ませ。
แต่กูว่า
アイシクルアイシクル
アイシクル
こんなもんか。
อารมณ์ดีอารมณ์ดี
จะอยู่อะไร
隙だらけだぞ。
ไม่อยาก
逃げ切れるかな。かくれんぼだ。もう手加減しねえぜ。ガラキだ。
純白の刃
ビリッとファイヤー。バン。
お別れね。
もう手加減しねえぜ。
アイシクル
ご褒美だ。舞い踊れ。
재빠르게 처리해보자。
逃げろ逃げろ。もう手加減しねえぜ。邪魔立てすんなよ。隙だらけだぞ。
アイシクルエッジ。
โอ้ย
グリッドファイヤー。目を覚ませ。かくれんぼだ。
พี่ก็อยากอยู่ พี่จะเป็นสามร่างไหนแล้วก็แบบ
User joined your channel. グリッドファイヤー。
ตามเพื่อนๆนะครับน้องปอ
逃げ切れるかな。
ปอหมูไหม้นะปอหมูไหม้
覚悟しろよ。
มีอยู่คนเดียว
手加減しねえ
หล่อๆแบบผมบอก
邪魔立てすんなよ。
เฮ้ย
隙だらけだぞ。
純白の刃よ。
もう手加減しねえ。
お別れね。
騙されたこっちだよ。
アイシクルエッジフリージング。
เย้เด้อ
逃げた方がいいです。
隙だらけだぞ。セリアバン。
純白の刃
よ。
ตายก็ไม่เป็นไร
目を覚ませ。
แล้วก็เตะขอบใจที่ช่วย
先に行く。
ตัวนี้
ついてこい。
แล้วหมาน้อยมันจะอยู่ตรงไหนอะ
私についてきてください。
เก็บเก็บเก็บ
ตกใจเอาไปทำอะไรได้
はっはっ。
ตีแรกนะ ว้าวตีแรงขึ้นแล้วนี่ มีมาดิเดี๋ยวพาไปแลกเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวเชิญตีไปเดี๋ยวเชิญตีไป นี่อยู่ไหน
เข้าทีละคนเนี่ย
เข้าทีละคนเนี่ยแต่เชิญแบบให้รู้ว่าอยู่ตรงไหน
บอกปอกับนัดเห็ดด้วยนะ
ได้
ทำไมมันแพง
ผมแลกทำไงพี่ผมเคยแลกอยู่
อ๋อ
ไม่
ปออยู่ไหน อันน่าจะเป็นอันนี้
เห็นดับดาวขายแพง
เดินตามมาเลยครับ วิ่งไปสุดเลยแบบสุดสุดสุดข้างบน
แบบโอ้
User entered your channel.
สุดๆข้างบนเลย
คุยกับคนเนี้ยคนที่อยู่เนี้ย
一網打尽にしてやるぜ
เนี่ยคุยออกตีก่อนออกตีก่อน
Punitive War
ใช่ใช่ออกตี
เขาไปรับยัง
ก็เข้าไปนั่นแหละเดี๋ยวมันจะมี เข้าไปมันไม่มีอะไรมากมันเดินตรงๆไปเลย
แล้วก็ไปเปิดกล่องอ่ะ
แม่นแล้ว
ว่า ออกได้เลยใช่ไหม
แล้วก็เปิดแล้วได้อะไรอยู่ที่ว่าเราได้
กูแตกไม่ได้อีกแล้ว
ได้ อะไรอ่ะ
ผมก็ไม่ได้ถ้าได้กดโลตัสสเต็ปคือเราไม่ได้อันนั้นคือเราไม่ได้
เล่นลงอะไรกันนะ ลงอะไรกันนะ
โอกาสได้ไอ้นี่ไงเขาเรียกว่าอะไรอะทาริส
อ๋อ
よろしく頼む
3 วัน เฮ้ย
เนี่ยเห็นปะ เนี่ยได้ทาริสเห็นปะ
เห็ดลบพีเดฟ 15,000
นั่นแหละนั่นแหละ
เนี่ยแหละอันนี้แหละ
โคตรเยอะโคตรเยอะ
ใช่เปิดแล้วมันจะได้ของเอาไว้แลกกับ NPC ที่ซื้อบัตรเมื่อกี้
อันนี้ผมใส่มาทั้งเดือนละเดี๋ยว
ใช่แล้วเอาไปแลกตรงไหนต่อ
หมายที่ส่งรูปไป
มันก็จะมี ก็เข้าไปคำว่า quest อะและอันนั่นแหละอันนั้นแหละเห็นปะที่มันมีทาริสอยู่อันหนึ่งอะ พอกดแรกไปมันก็จะสุ่มว่าเราได้อะไร
อ๋อ
เนี่ยลงกดแรกไปได้อะไรมา มันจะอยู่แค่14 วันนะ
저는 홍련궁의 주인 화란 공주님을 모시고 있습니다.
กดโชว์หน่อย ลบคีดีนะเนี่ยลบคีมันลบคี
โคตรดีอ่ะ
ใส่ไปเลยครับอยู่ได้14 วัน ใช้ให้คุ้ม
ใช้ให้คุ้ม
よ
รอบใหม่ที่ไม่ได้
元気してる？
저는 홍련궁의 주인 화란 공주님을 모시고 있습니다.
よろしく頼む。
궁의 주인 화란 공주님을 모시고 있습니다。
元気してる？よろしく頼む。